3 สิ่งอัปเกรดชีวิตรวยขึ้นทันทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลนะคะได้รวบรวมนะคะสั้นๆเกี่ยวกับ mindset หรือวิธีการที่จะเปลี่ยนการอัปเกรดชีวิตนะคะเพื่อเพิ่มความเป็นเศรษฐีให้กับคุณ มีเงินเพิ่มขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพจิตดีขึ้น และมีเงินใช้ตลอดชีวิตค่ะ เรามาลองดูสิคะว่าเราเนี่ยนะเข้าเกณฑ์การอัปเกรดเนี่ยทั้ง 3 ประเภทนี้ไหมนะคะ 1 ค่ะ การอัปเกรดก็คือคนที่จะเป็นคนอัปเกรดชีวิตรวยขึ้นได้ทันทีนั้น เขามีความสามารถอย่างหนึ่งซึ่งคุณอาจจะต้องมีอยู่แล้วนั่นคือการเปลี่ยนพลังงานเก่งค่ะ หมายความว่าไม่ว่าจะหงุดหงิดขุ่นมัวอารมณ์เสียกลัวเงินหมดกลัวเงินไม่พอใช้กลัวไม่มีจ่ายนู่นจ่ายนี่นะคะ รู้สึกหดหู่นะคะ รู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมฉันมีชีวิตที่มีความรู้สึกจำกัดเหลือเกิน คนนี้จะมีความสามารถในการเปลี่ยนพลังงานเก่งกดสวิตช์ไปฝั่งตรงข้ามเลยค่ะว่า พลังงานทั้งหมดการพร่ำบ่นการทำตัวเศร้าสร้อยหงอยเหงา หรือว่าความคิดแย่ๆเกี่ยวกับการเงินนั้น แน่นอนว่าเป็นตัวอับโชคทำให้ไม่ดึงดูดเงินค่ะ เขาจะเปลี่ยนพลังงานเป็นพลังงานบวกทันที เป็นพลังงานดี เป็นพลังงานกุศล แทนที่จะคิดถึงความหดหู่ แทนที่จะพูดถึงความหดหู่ แทนที่จะทำตัวเศร้าสร้อยหงอยเหงา เขาก็เปลี่ยนเป็นพลังงานสูงโดยการคิดใหม่ค่ะ เกี่ยวกับตัวเองว่าฉันหาเงินเก่ง คิดใหม่เกี่ยวกับตัวเองว่าเศรษฐกิจชีวิตฉันดี คิดใหม่เกี่ยวกับตัวเองว่าเฮ้ยยังไงก็มีจ่ายเงินเข้าแล้วขายได้แล้วสำเร็จแล้ว เงินทองเป็นของหาง่าย ฉันมักจะได้รับเงินฟรีๆบ่อยๆ ซึ่งการคิดพวกนี้ไม่มีตำรวจมาจับค่ะ แต่เราจะต้องคิดได้เองว่าการที่เราทำพลังงานตรงข้ามแน่นอนว่าเงินไม่เข้า เพราะฉะนั้นคนที่มีเงินเพิ่มขึ้นรวยขึ้นมักจะเป็นคนที่เปลี่ยนพลังงานเก่งค่ะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะทำให้เขาเศร้าหดหู่นะคะ เครียดแค่ไหน เขาสามารถมาฝั่งความสุข เขาสามารถที่จะคิดเรื่องความสุข เขาสามารถที่จะพูดในสิ่งที่เขาต้องการได้ ซึ่งเป็นการสื่อสารที่สร้างสรรค์สุดๆไปเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าคุณอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ นั่นคือการเปลี่ยนพลังงานเก่งค่ะ ลองเช็คตัวเองดูนะคะว่าวันนี้เวลาที่เราเจอเรื่องกระทบเนี่ย คุณสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานฝั่งตรงข้ามได้ในทันทีเนี่ยเร็วแค่ไหน นั่นแหละค่ะ คือความพรีเมียมของคนที่รวยขึ้นนะคะ ด้วยการอัปเกรดการเปลี่ยนอารมณ์เร็วนั่นเองค่ะ ต่อมา 2 ค่ะ บริหารเวลาทองคำ บริหารเวลาทองคำหมายความว่าคนเรานะคะมีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมง เมื่อวานนี้คือชาติที่แล้ว วันพรุ่งนี้คือชาติหน้า วันนี้คือชาตินี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนชีวิตชาตินี้ต้องเปลี่ยนวันนี้ ไม่ใช่เปลี่ยนเมื่อวาน หรือว่ากังวลใจกับวันพรุ่งนี้ คุณใช้เวลาวันนี้ 24 ชั่วโมงไปกับพลังงานความขุ่นมัว หรือพลังงานความสุขความหวังที่มีความเชื่อมั่นว่าคุณมีอะไรก็ได้ คุณคิดดูนะคะว่าถ้าใน 24 ชั่วโมงเนี่ยเราบริหารเวลาเก่ง ไม่ปล่อยให้สมองของเรานั้นถูกขโมยไปด้วยความขุ่นมัว ใครพูดอะไรนิดนึงเนี่ยก็เก็บมานั่งคิดนั่งฝันนะคะ ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาชีวิต จงใช้เวลาชีวิตวันนี้ 24 ชั่วโมงในการอัปเกรดให้เป็นเวลาคุณภาพค่ะ คิดถึงความมั่งคั่ง คิดถึงการเงินที่รุ่งเรือง คิดถึงชีวิตที่ต้องการ แล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตอย่างมีพลังนั่นเองค่ะ วันนี้คุณอัปเกรดเวลาให้เป็นเวลาคุณภาพทุกวันเนี่ย 24 ชั่วโมงแห่งความสุขแล้วหรือยัง ถ้าอัปเกรดตรงนี้ได้แน่นอนค่ะ ชีวิตคุณรวยขึ้นเงินเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อ 3 ค่ะ เชื่อมั่นว่าคุณอยู่ในชีวิตที่ใช่เรียบร้อยแล้วอัปเกรดค่ะ อัปเกรดเลยว่าตอนนี้ฉันอยู่ในชีวิตที่ฉันต้องการเรียบร้อยแล้ว ถ้าบังเอิญว่าขณะนี้คุณอาจจะไม่พอใจชีวิต รู้สึกไม่ดี รู้สึกอึดอัด งั้นคุณก็เริ่มต้นที่จะคิดพูดทำสิคะว่า อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ ชีวิตแบบไหนคือสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการอัปเกรดชีวิตเนี่ยให้เป็นแบบไหน ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดนะคะ ถ้าคุณไม่เริ่มต้นที่จะคิด มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ถึงแม้จะมีคนบอกว่า เฮ้ย เอาแต่คิดเป็นไปไม่ได้ เพ้อเจ้อพูดมาก ช่างเขาค่ะ let it go ค่ะ ปล่อยมันไป มาโฟกัสชีวิตเราค่ะว่าเราต้องการชีวิตที่ดีขึ้นแค่ไหนค่ะ เพราะฉะนั้นคิดถึงชีวิตที่เราต้องการ บ้านใหม่ รถใหม่ ผัวใหม่ เมียใหม่ ชีวิตใหม่ ระลึกนึกถึงแล้วขับเคลื่อนชีวิตไปตามความฝันและเป้าหมายของคุณ และนี่คือ 3 สิ่งอัปเกรดที่ทำให้คุณสามารถรวยขึ้น ตั้งแต่ข้อที่ 1 นะคะ เราต้องอัปเกรดอารมณ์ค่ะ ข้อที่ 2 เราต้องอัปเกรดเวลาค่ะ และข้อที่ 3 อัปเกรดภาพความฝันที่ใช่ ชีวิตที่ใช่ให้กับตัวเอง ไม่มีใครช่วยเราได้นะคะ สิ่งเดียวที่คุณจะกอบกู้สถานภาพการเงินและทำให้การเงินเพิ่มขึ้นทุกวันนั่นคือการคิดพูดทำของคุณเองค่ะ สำหรับใครที่ต้องการปลดล็อกระดับลึกจิตใต้สำนึกนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็มีคอร์สดีๆแนะนำค่ะ คือคอร์สพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จนะคะ ถ้าใครยังทนไหวทนต่อไปค่ะ ยังไงก็ผ่าน แต่ถ้าใครทนไม่ไหวแล้ว ก็มีวิชาลัดให้กับคุณค่ะ อาจารย์เปิ้ลขออวยพรให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตา แท็กเพื่อนมาฟัง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจด้านการเงินค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินเข้าแบบไม่ต้องมีเหตุผลเลยนะคะ